John d. Rockefeller มหาเศรษฐีพันล้านคนแรกของโลก จอห์น ดีวิสัน ร็อกกี้เฟลเลอร์ เจ้าของอาณาจักรธุรกิจน้ำมันรายใหญ่ของสหรัฐ เขาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในรัฐนิวยอร์ก ในครอบครัวชนชั้นกลาง เขาเริ่มทำงานมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ด้วยการเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทเล็กๆ ก่อนจะเปิดบริษัทของตัวเองคือบริษัทกลั่นน้ำมัน ในชื่อว่า Standard Oil ทำให้เขาร่ำรวยจนกลายเป็นมหาเศรษฐีก่อนจะลงจากตำแหน่งผู้บริหารมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัทของตัวเอง ก่อนถูกกฎหมายผูกขาดทำให้เขาต้องแตกตัวของบริษัทออกมาถึง สามสิบสี่ บริษัท ที่ทำให้เขาร่ำรวยกว่าเดิมซะอีก ก่อนที่ก่อตั้งมูลนิธิ Rockefeller ขึ้นมาสำหรับการช่วยเหลือด้านการศึกษาและสาธารณสุขให้กับประชาชนที่ขาดโอกาส ก่อนที่เสียชีวิตไปในวัย เก้าสิบเจ็ด ปี ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของผม ขอบคุณมากครับ